สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการสะพานสายรุ้งค่ะ รายการที่นำเสนอเรื่องราวน่ารู้ เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีของคนในครอบครัว เพราะเราเชื่อว่าเด็กและเยาวชนคือกลไกสำคัญที่จะพาไปสู่สังคมอุดมสุขค่ะ ที่ผ่านมารายการของเราได้ไปสัมภาษณ์บุคคลต่างๆ ถึงแนวคิดในการเลี้ยงลูกกันมามากมายค่ะ วันนี้ก็เช่นกัน เราได้ไปสัมภาษณ์ครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ได้ชื่อว่าเป็นครอบครัวเด็กแนว นั่นก็คือครอบครัวของคุณช้างน้อยกุญชร ณ อยุธยา หรือที่เด็กแนวสมัยนี้รู้จักกันในชื่อว่าดีเจช้างน้อยนั่นเองค่ะ
รายการของเราเนี่ยอยากจะคนคุยกับคนรุ่นใหม่
ครับ
ที่มีวิธีการเลี้ยงดูลูกซึ่งไม่เหมือนกับขนบประเพณีเดิมในรุ่นปู่ย่าตายาย
ครับ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ารุ่นปู่ย่าตายายเลี้ยงไม่ดีนะฮะมันก็มีจุดอ่อนจุดแข็งแม้แต่คนรุ่นใหม่ ก็อาจจะมีจุดอ่อนจุดแข็งแต่ก็ถือว่าวิทยาการและความรู้เรื่องจิตวิทยาความรู้เรื่อง ดี เอ็น เอ เรื่องการพัฒนาเรื่องยีนเนี่ยมันก้าวหน้ามากโดยเฉพาะความรู้เรื่องสมอง
ครับ
ใช่ไหมครับก่อนที่จะไปคุยเรื่องวิถีพุทธที่ผมทราบว่าคุณช้างน้อยสนใจ
ครับ
ที่จะเลี้ยงลูกแล้วก็นำลูกเข้าไปสู่การศึกษาทางเลือกโรงเรียนวิถีพุทธอยากจะถามว่าตอนที่ท้องพอรู้ว่ามี ท้องแล้วเนี่ยคิดยังไงกับการเลี้ยงดูตั้งแต่
ครับ
ลูกอยู่ในท้อง
ผมโชคดีมากที่ตอน ภรรยาท้องอยู่เนี่ยก่อนจะคลอดผมไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งครับ มันเขียนว่า รอให้ถึงปหนึ่งก็สายเสียแล้วครับ
กว่าจะถึงอนุบาลก็สายเสียแล้วฮะเป็นหนังสือของคนญี่ปุ่นเขียน
ใช่ ผม ใช่แล้วผมรู้สึกว่าเออจริงด้วยทำไมเรา คือคืออ่านแล้วเนี่ยมันมันสำคัญมากเลยตั้งแต่เขาเกิดอ่ะบางครั้งเนี่ย สิ่งที่เราทำไปเนี่ย เราไม่รู้ตัวว่าเราได้ได้ให้ข้อมูล ให้เขาแล้วเช่นหลายอย่างเช่นวิธีการพูดเช่นท่าทางในการเดินเช่น มีมีหลายอย่างนะครับ
คือเด็กจะเรียนรู้จากสิ่งรอบๆตัว
เรียน จากเราเลยครับ
เริ่มเริ่มแรกก็คือคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติญาติ
ใช่ครับ ใช่ครับเอ่อเราก็เลยให้ความสำคัญกับลูกตั้งแต่เขาเกิดเลยแล้วก็
ทีนี้ที่ผมถามเนี่ย ถามตอนอยู่ในครรภ์มารดาเพราะตอนนี้ความคิด มาตามหลังกว่าอนุบาลก็สายเสียแล้วเนี่ย
ครับ
มันไปถึงว่า กว่าให้ลูกออกมา
ครับ
เป็นตัวเป็นตนก็สายเสียแล้วต้องทำตั้งแต่อยู่ในท้องตอนนั้นคิดเรื่องนี้ป่ะ
ตอนไหนอยู่ในท้องใช่ไหมครับก็เหมือนพ่อแม่พ่อแม่ทั่วไปครับฟังเพลงคลาสสิก ปกตินะฮะฟังเพลงคลาสสิกเอ่อ อย่าง ตอนคลอดออกมาแล้วจะจะค่อนข้างจะ เอ่ออยากให้ลูก รับ สื่ออะไรที่ที่ ที่มันเป็นสื่อดีๆเช่นฟังเพลงดีๆผมก็จะชอบให้ผู้ลูกฟังเพลงคลาสสิกแล้วผมชอบเพลงยุคหกสิบ ที่คุณปู่ฟังก็คือคุณพ่อผมฟัง
ยุคยุคยุค sixty
ใช่เพราะว่า ผมก็คุณพ่อผมก็ฟังเพลงหกสิบผมคิดว่าเพลงหกสิบเนี่ยเป็นเป็นเป็นเพลงในยุคสมัยที่ ผมว่ามันสวยงามที่สุดนะฮะในใน ถ้าเอาเพลงมาเรียงกันแล้วทั้งตั้งแต่ยุคแรกจนถึงปัจจุบัน
จะ sixty เด็ดเด็ดที่สุดสวยงามที่สุด
ผมก็ชอบฟังเพลงในยุคนั้นแล้วก็
อืม
ให้ลูกฟังด้วย
เอ่ยชื่อเพลงสักนิด
ผมผมจำเพลงชื่อเพลงไม่ได้นะครับแต่ผมจำศิลปินได้แบบ
อืม
อย่าง Nat King Cole อย่างเงี้ยครับแพทบูน
อ่า
เพลงแล้วก็เพลงของภรรยาเขาอะไรอย่างเงี้ยครับคือคือก็ชอบอะไรแบบ
ครับ ทีนี้ผมกลับมาตรงนี้คลาสสิกที่ให้ฟังเพลงอะไร
คลาสสิกเนี่ยผมก็ ทั่วไปเลยครับโมซาร์ท
โมซาร์ทเป็นหลักตอนนี้เขามีเรียกเรียกว่าโมซาร์ทเอฟเฟกต์
โมซาร์ทเป็นหลัก ครับ
ก็คือผลจากการฟังดนตรีโมซาร์ทเนี่ยจะก่อให้เกิดพัฒนา
ครับ
ตอนนั้นก็ให้ฟังโมซาร์ทเป็นหลัก
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็มันก็มีเรื่องเพลงแล้วก็เรื่องรูป เราก็ให้เขาดูรูปที่มันดีๆ
คุณแม่
คือ เอ่อ หมายถึงตอนเขาออกมาแล้วคือผมไม่ได้ทดลองแบบคนแรกคนที่สองไม่เหมือนกันนะฮะคือเหมือนกันทั้งคู่
เหมือนทั้งคู่
ใช่ก็พัฒนาเขาจะจะดี คืออย่างเดินเนี่ยเขาก็จะเดินได้เร็ว เดินแบบสิบเอ็ดเดือนก็เดินได้แล้วพูดก็พูดเร็วกว่าคนอื่นนั้นอาจจะเป็นปัจจัยเพราะว่าในในบ้านของเราเนี่ยครับครอบครัวใหญ่เนี่ยผมมีบ้านของพี่ชาย เอ่อสองคนอยู่เขาก็จะมีเด็ก หลายๆอายุคละกันอยู่เพราะฉะนั้น อาจจะเป็นไปได้ว่าในบ้านเนี่ย เขาก็อยากจะทำตามเหมือนอยากจะเดินได้เหมือนพี่ๆอยากจะพูดได้เหมือนพี่ๆเพราะฉะนั้นเขาจะพูดเร็วมากพูดได้เร็วมากแล้วก็เอ่อเดินได้เร็วมากพัฒนาการเขาจะเร็วมาก
อารมณ์
อารมณ์ด้วย
อารมณ์เป็นยังไง
อารมณ์ก็จะดีด้วยนะครับแต่ คนโตคนเล็กของผมเนี่ย เท่าที่เลี้ยงมาเนี่ยคนโตก็จะ มีอารมณ์ที่เหวี่ยงเวียงหน่อย นะฮะตั้งแต่ ก่อนเข้าโรงเรียนเนี่ยก็จะแบบปี๊ดคือจะมีอารมณ์แบบ
สุดๆ
เวียกเหวี่ยงเหมือนกัน เหวี่ยงขึ้นขึ้นลงลงฮะเหมือนเหมือน
แล้ว แล้วคนน้อง
คนน้องนี่ก็จะเป็นอารมณ์ดีชอบร้องเพลง ชอบทำเพลงเวลาไปไหนที่อยู่ในจุดที่สบายเขาก็จะร้องเพลงอารมณ์ดี
แตกต่างไหมอายุพี่น้องกี่ขวบ
คนโตสี่ขวบคนคนคนเล็กขวบครึ่ง
โอ้แตกต่างกันพอสมควรนะ
นะครับแต่ว่าคนโตเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นตอนเข้าโรงเรียนเอาเรื่องการนอนก่อนการนอนเราก็ แยกห้องคือ มีห้องพี่ห้องน้องให้เขารู้ว่าเนี่ยห้องของพี่นะนี่ห้องของน้องนะ
ต้องเกิดคนเดียวก่อนล่ะ
ในเชิง คนเดียวแยกครับแยกเลยก็เป็นห้องเขา
นี่เป็นแบบฝรั่งเลย
คือเขาก็จะรู้เลยว่านี่ห้องเขาแต่ว่าผมนอนกับเขาก่อน
อ๋อ
คือผมก็จะนอนกับเขา แต่พอเขาหลับปุ๊บก็ ออกมา เอ่อนอนห้องตัวเอง
เรานิทานได้ฟังไหม
เล่านิทานใช่ครับ
ตอนที่เขายังไม่รู้เรื่องนะเป็นเด็กเล็ก
เล่านิทาน ก็มีคนบอกว่าจะเล่าให้ฟังทำไมเพราะว่าเด็กฟังไม่รู้เรื่องหรอก แต่เพราะหนังสือเล่มนั้นที่ผมอ่านนะครับเขาบอกว่า
ๆครับ
อ่านไปเถอะเขาฟังรู้ไม่รู้เนี่ย เขาซึมซับได้ ผมก็อ่านให้เขาฟังบาง
คำว่ารู้ไม่รู้คือไม่รู้ความแต่ที่จริงเขาซึมซับในน้ำเสียงของคุณพ่อหรือคุณแม่
ฮะ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ลีลาการอ่าน
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าเราอ่านดีๆก็จะเป็นเสียงดนตรีสูงต่ำใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ มันก็จะมีแบบ หนังสือบางเล่มก็จะเป็นกลอนผมก็จะอ่านกลอนไอ้กลอนเนี่ยเด็กฟังรู้ไม่รู้ความเนี่ยแต่มันจะมีสูงต่ำมีจังหวะมีสัมผัสเนี่ยผมว่าอันนี้มันมีคุณค่าเขาจะได้ซึมซับสิ่งพวกนี้ได้
คนโบราณก็ทำที่เรียกเพลงกล่อมเด็ก
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะฉะนั้นความฉลาดของคนโบราณกับคนสมัยนี้ซึ่งมีวิชาการมาพิสูจน์นี่ก็ตรงว่าเด็กสามารถซึมซับได้
ครับ
นะแล้วทำอะไรครับ
โอเคลูกคนแรกก็คือ อ่านหนังสือเอ่อแยกห้องนอนนะครับ แล้วก็เอ่อ ผมก็จะมีพื้นที่ให้เขาเลย ว่าตรงนี้ ผนังฝั่งนี้นะ ทำอะไรก็ได้ จะวาดจะเขียนจะอะไรได้ แต่เราก็ลองปลูกวินัยให้เขาว่า ไอ้ตรงส่วนอื่นที่มันไม่ใช่ของหนูเนี่ย มันก็ต้องทำไม่ได้นะ
ถ้าเกิดไปทำ
ถ้าถ้าถ้าคือผมจะเป็นคนเลี้ยงลูกแบบ ไม่ตีแล้วก็ไม่ใช้ความรุนแรงในการพูดแต่ผมจะจะพูดแบบ พูดแบบผู้ใหญ่ให้เขาเข้าใจในเหตุผลน่ะว่าว่าเอ่อถ้าหนูเขียนตรงนี้อะไรจะเกิดขึ้นทำไมถึงวาดไม่ได้เพราะอะไรอะไรเงี้ยครับเราก็จะพูดเหตุเหตุผลแบบผู้ใหญ่ที่เรา ที่เราที่เรา
เราพยายามใช้คำใช้ประโยคที่ง่ายที่สุด
อธิบายเขาได้ ใช่ครับผมจะเรียนอย่างนี้ว่า ข้อดีของการที่เราได้ไปเรียน ลูกเราได้เรียนโรงเรียนวิถีพุทธอย่างทอสีเนี่ยครับข้อดีคือ ปกติเนี่ยโรงเรียนทั่วไปเนี่ยพ่อแม่ก็จะหาตังค์เยอะๆทุ่มเงินให้ลูกได้เรียนโรงเรียนดีแล้วพอส่งประตูโรงเรียนปุ๊บจบ ฉันมารับอีกที แล้วก็ ไปฝากความไว้วางใจให้กับโรงเรียนแต่โรงเรียนทอสีไม่ได้คิดอย่างนั้นครับโรงเรียนทอสีบอกว่า ครู กับพ่อแม่เนี่ยต้องรู้เท่ากัน ต้องรู้เรื่องจิตวิทยาเด็กเท่าๆกันมันก่อนเรียนประมาณสองเดือนนะครับทุกวันอังคาร ตอนเช้าเนี่ยก็จะมีการ เรียนของคุณพ่อคุณแม่ ก็ เขาก็จะปรับทัศนคติเรา
เรียนอะไร
เขาก็จะมาพูดเรื่อง
โรงเรียนทอสีให้เรียนอะไร
คุยเรื่องจิตวิทยานู่นนี่นั่นแล้วก็ พอ
คุยเรื่องศาสนาด้วย
ท้าย
คือศาสนาพุทธวิธีคิดแบบพุทธ
ใช่ครับแต่ว่าจะหนักไปเรื่องการเลี้ยงลูกแล้วสุดท้ายก็เอามาแชร์กันคือ
เอามามาร่วมกัน
ปัญหาของพ่อแม่แต่ละคน
มาร่วมกัน
ใช่ครับก็เอามาแชร์กันบ้านนี้เป็นอย่างนี้บ้านนี้เป็นอย่างนี้บ้านนี้จะแก้ยังไงบ้านนี้ควรแนะนำวิธีแก้บ้านนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ เคยคิดไหมว่าเด็กๆเนี่ยรู้เรื่องอะไร เป็นธรรมไม่เป็นธรรมอะไรยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรม
น่าจะรู้แหละเพราะว่าเพราะว่า ที่ผมเป็นเนี่ยคือว่า พี่คนโตครับ ติดดูดนิ้วก่อนนอน ไม่งั้นก็คือจะนอนไม่หลับ นะครับ เเราก็ห้ามเขาดูดนิ้ว ห้ามเลยนะครับเห็นปุ๊บเอามือออกจากปากเอามือออกจากปาก คนเล็ก ก็ดูดบ้างครับ แต่พอแม่เห็นคนเล็กดูด เขาก็คงอยากให้ลูกคนเล็กเนี่ยนอนพักผ่อนดูดทะลุเนาะดูดไปเลยดูดไปเลยพี่คนโตเห็นว่าอ้าวทำไมน้องดูดได้ล่ะแม่ แล้วทำไมหนูดูดนิ้วไม่ได้ อะไรเงี้ยครับ
เด็กก็จะจับความเหมือนไม่เหมือน
ใช่เด็กก็จะถามเลยว่าทำไมได้หรือไม่ได้
ใช่ไหม ก็ต้องอธิบาย
แต่ว่าเราก็อธิบายในในแบบที่ ที่เราอธิบายให้เด็กเข้าใจได้
ทั้งสองคนรักกันดีไหม
เราก็ รักกันดีครับ
อิจฉากันไหม
ไม่มีอิจฉากัน
ที่ผมถามเป็นประเด็นเนี้ยก็เป็นประเด็นสำคัญคนนึกว่าความอิจฉาเนี่ยเป็นธรรมชาติของมนุษย์
ครับ
ผมพบว่าที่จริงแล้ววิธีการเลี้ยงดูเนี่ยมัน สร้างทั้งความกลัวและความไม่กลัว สร้างทั้งความอิจฉาและ ไม่อิจฉาสร้างทั้งความรักและความเมตตา สามประเด็นเนี้ย ดูแลยังไงกับเลี้ยงลูกสองคน
ผม ผมผมจะให้ให้ลูกคนโตเนี่ยเขาเข้าใจสิ่งนี้ก่อนเพราะเด็กคนเล็กขวบครึ่งเนี่ยเขายังไม่เข้าใจเรื่องเท่าเทียมไม่เท่าเทียมหรืออะไรก็แล้วแต่ผมจะไม่ ผมจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับเวลาเห็นพ่อแม่ที่เวลาเห็น เด็กแย่งของกันแล้วตัดปัญหาด้วยการซื้อมันสองอย่าง แล้วให้มีทั้งคู่เพราะสุดท้ายพอมันมีสองอย่างปุ๊บมันก็แย่งกันอยู่ดีถ้ามันไม่เข้าใจว่าเออนี่น้องนี่พี่นะต้องแบ่งกันเล่นต้องสลับเวลากันเล่นสุดท้ายไอ้สองอย่างที่ซื้อมา มันก็จะแย่งไอ้สองอย่างนั้นอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้น วิธีที่ดีที่สุดคือการพูดให้พี่คนโตเข้าใจว่า ของมีอย่างเดียวคุณพ่อคุณแม่ซื้อมาอย่างเดียว หนูก็ให้น้องเล่นก่อนน้องเล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เบื่อนะคะ เดี๋ยวหนูก็ได้เล่นแล้วอีกห้านาที
ทำไมต้องน้องต้องเล่นก่อนอยู่เรื่อยนี่จะผมเป็นลูกคนโตแล้วผมก็ต้องคิดในใจ
อ่ะเหตุผลก็คือว่าน้องยังพูดไม่รู้เรื่องเพราะน้องขวบเดียว
อืม อืม
น้องพูดไม่รู้เรื่องแต่ว่าถ้าวันที่น้องพูดรู้เรื่องแล้วสมมติเออเอลา เอลา แปดขวบน้อง น้องหกขวบอย่างเงี้ยฮะมันก็อันนี้ก็อาจจะต้อง คุยกันอีกแบบหนึ่งใช่
ต้องเปลี่ยนวิธีวิธีกันไปอีกแบบผมมีโอกาสเดินเข้าไปในบ้านนิดนึง
ใช่ครับ ครับ
จะสังเกตเห็นละ ว่าพยายามจะจัด สิ่งแวดล้อมในบ้านให้เหมาะกับการพัฒนาการเด็ก
ครับ
เช่นแม้แต่เข้าไปในห้องน้ำก็มีเก้าอี้
ครับ
ของเด็กเพื่อจะให้ใช้ไอ้
ใช่ครับ ให้เขาล้างล้างมือเอง
อ่างล้ำ อ่างล้างมือ
ครับ
ไปตรงห้องตรงนี้ก็เห็นมีบันไดเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
สำหรับให้เด็กแสดงว่าคำนึงถึงการจัดสิ่งแวดล้อมในบ้านมาก
ก้าวเอง ใช่ครับ
นอกจากโทรทัศน์กลายเป็น ก็ไปถึงก็กึ่งเครื่องประดับอะก็ดูบ้างตามความจำเป็น
ครับ ก็คือ ผมอยากให้ลูกทำเองได้เองทุกอย่าง คืออย่างอ่ะลูกมือเปื้อนไปล้างมือเถอะ
แปลงได้เองทั้งคู่เลย
ถ้าเป็นปกติเนี่ยพ่อแม่จะต้องอุ้มลูก ใช่ไหมฮะแล้วก็ไปล้างมือให้แล้วก็วาง
เก่งมากเลย
ของบ้านผมคือเขาก็รู้หน้าที่ก็เดินไป ขึ้นบันไดแล้วก็ล้างมือเองได้แล้วก็เช็ดมือเองได้แล้วก็เดินออกมา
เราก็มีบันไดให้
ในอายุสี่ขวบนะฮะทำแบบนี้ได้ก็ถือว่าหรือไปตามห้างเนี่ยคือผมแค่ยยืนรอหน้าห้องเขาก็ถอดกางเกงฉี่เช็ดเองออกมาได้นี่ก็เป็นอะไรที่มันมันเราสอนให้เขาช่วยตัวเองตั้งแต่เด็กนะครับ
ทราบว่าไม่ให้ลูกดูโทรทัศน์
ครับ ก็คือแต่แต่ผมจะบอกว่าการห้ามไม่ดูโทรทัศน์เนี่ยห้ามยากห้ามไม่ได้
เหตุผล
แต่
มีสี่บ้านนี่ทำยังไงเนี่ยบ้านนี้ไม่เปิดเดี๋ยวก็วิ่งไปดูบ้านโน้น
ถูกครับถูกครับอาจารย์พูดถูกเลยครับก็คือเราห้ามได้เฉพาะใน
ขอบเขตของเราในเขตบ้านเรา
ในเขตของเรา ว่าบ้านเราก็คือไม่ให้ดู โทรทัศน์ คือเหตุผลที่เราไม่ให้ดูโทรทัศน์เพราะว่า ผมคิดว่า ไอ้โทรทัศน์เนี่ยมัน มันไปกระตุ้นทำให้เด็กไม่มีสมาธิครับ รูปถ่ายสวยๆรูปภาพวาดสวยๆคำไม่กี่คำเนี่ยมันเหมาะกับวัยเขามากกว่า เพราะฉะนั้น การให้เขาดูการ์ตูนมากๆหรือโทรทัศน์มากๆเนี่ย เขานิ่งอยู่หน้าจอ iPad หรือว่านิ่งอยู่หน้าจอทีวีก็จริงนะแต่ว่าจิตใจเขาเนี่ยมันแบบ โอ้โหแบบมันพุ่งพล่านมากมันไม่มีสมาธิมาก
เริ่มให้ดูโทรทัศน์กี่ขวบ
ก็ ใช้คำว่ากีดกันการดูโทรทัศน์ดีกว่าเพราะว่า ก็อย่างที่เรียนให้ทราบมันห้ามไม่ได้เพราะว่า ไม่ดูว่าบ้านนี้ก็วิ่งไปดูบ้านนี้ เวลาไม่พอใจบ้านพ่อแม่ก็วิ่งไปดูบ้านย่าได้อะไรเงี้ย
เนี่ยผมอยากจะถามเรื่องนี้บ้างเพราะว่าบางทีเรามีแนวคิดเรื่องการเลี้ยงดูนะ แต่สิ่งแวดล้อม
ครับ
ในผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเป็นญาติของเราก็จะมีวิธีคิดที่แตกต่างกัน
ครับ
เป็นอุปสรรค
เป็นแต่เราก็คิดว่าเราทำได้เท่าที่เราเท่าที่เรา จะทำได้ โดยที่เราก็ไม่ไปขัดแย้งกับคนอื่น นั่นหมายความว่าหนูไปนั่งบ้านคนอื่นดูทีวีได้โอเคไม่มีปัญหาแต่บ้านเราเรามีกฎของบ้านเราผมจะมีทีวีที่มีแค่สองเครื่องคือข้างล่างคือเป็นพื้นที่ที่ทุกคนอยู่กับห้องนอนผมกับกับภรรยา สัญญาณทีวีเนี่ยจะต่อมาที่เดียวคือห้องนอนผมกับภรรยา ทีวีด้านล่างเนี่ย จะดูทีวีแบบช่องธรรมดาไม่ได้จะใช้เปิด อย่างเดียวคือ ดี วี ดี ครับ ผมมีละไว้นิดนึงว่า ทำไมถึงให้ดู ดี วี ดี ได้ข้างล่างเพราะว่า ผมสามารถที่จะ คัดเลือกได้ว่าสิ่งที่เปิดเนี่ย มันดีพอหรือไม่ดีพอที่จะเปิดการ์ตูนเนี่ย ก็จะเป็นเก่าเลยครับคือผมจะนิยม
ยุค sixty
ใช่ครับ เพราะว่ามันมันเหมือนกับได้รับการพิสูจน์แล้วว่าไม่มีพิษมีภัยจริงๆก็จะเป็น การ์ตูนวอลต์ดิสนีย์ยุคเก่าๆยุคแรกๆครับ ผมก็ชอบอีกอันหนึ่งอย่าง Mary Poppins ครับ อันนี้เพลงก็เพราะมาก แล้วก็ ภาพสวยทุกอย่างดีอย่างอันอย่างนี้ก็ให้ลูกดูได้อะไรเงี้ยสิ่งที่สำคัญคือ ผมจะเลี้ยงลูกด้วยคำถามครับ ถามเยอะๆเจออะไรก็แล้วแต่ถามถามถามเขาอย่าไปบอกเขาก่อน ถามเขาเยอะๆถามเขาเยอะๆแล้วดูคำตอบเขาไม่ใช่ค่อยถ้าตอบมาแล้วแบบเข้าใจเข้าใจผิดค่อยค่อยบอกเขาว่านี่คืออะไร
เราดูคำตอบ แส แสดงว่าคุณพ่อคุณแม่นี่ช่างคุยกับลูก
ใช่ครับต้องคุยครับ
แล้วก็
อย่างเมื่อเช้าเนี่ย
แลกเปลี่ยน
ตัวอย่างที่ที่ดีมากที่ผมไม่รู้จะตอบยังไงเนี่ยเขาเห็นไอ้ต้นแดงๆตรงนี้ครับ เขาถามว่าคุณพ่อนี่ต้นอะไร เราก็ตอบว่าต้นคริสต์มาสลูก นี่คือต้นคริสต์มาส แล้วต้นคริสต์มาสที่ที่อยู่ ในบ้านเราที่มันเป็นซุ้มเลอะ
ครับ
อันนั้นไม่ใช่ต้นคริสต์มาสเหรอครับพ่อ อ๋ออันนั้นมันต้นสนค่ะ ไอ้ต้นที่เวลาเขาประดับวันคริสต์มาสนะ เราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงว่านี่คือต้นคริสต์มาสแบบพันธุ์คือพันธุ์คริสต์มาส แต่
ไอ้ที่ที่เรามาแต่งในบ้าน
ที่ มันคือต้นสนอะไรเงี้ย เนี่ยเป็นตัวอย่างที่เขาได้ถามเราแล้วเราก็บางทีเราก็ตอบไม่ได้ครับ
คำถามสุดท้าย
ครับ
เราจะ ช่วยผมใช้คำว่าช่วยดีกว่าดีกว่ากำหนด ช่วยปูแนวทางให้ลูกได้เรียนไปเรื่อยๆได้ อย่างไร แล้วคิดว่าสุดท้ายอยาก อยากเห็นอนาคตของลูกเป็นอย่างไร
เออสุดท้ายเนี่ยครับ ผมว่า ถ้าเราแบ่ง <coughs> เราแบ่งเป้าหมายของลูกเป็นสามกองนะฮะ เราอยากให้ลูกเป็นคนรวย เป็นคนรวยนะฮะเรียนเรียนจบต้องเป็นคนรวย อย่างที่สอง อยากให้ลูกเป็นแบบคนเก่งมากเป็นด็อกเตอร์เป็นแบบ เรียนสุดยอด เข้ามหาวิทยาลัยออกฟอร์ดฮาร์วาร์ดได้ กับสามเนี่ย ให้ลูกรู้จักตัวเองและมีความสุข ผม
เลือกสาม
เลือกอย่างสาม
เดาเลย
เลยครับ
<laughs> ทำไม
เพราะสุดท้ายแล้ว ถ้าคนเรารวยมากแต่ไม่มีความสุขไม่รู้จักพอ ก็ทุกข์อยู่ดีใช่ไหมฮะ หรือเก่งมากผมก็เห็นคนเก่งมากที่ที่ต่างประเทศแบบสอบเคยได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ แล้วสามวันหนึ่งมันได้ สามจุดศูนย์ศูนย์ แล้วฆ่าตัวตายเคยเห็นไหม มันมันก็ไม่ดีถูกไหมฮะแต่ว่า แบบมีความสุขและรู้จักตัวเองว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร มีความสุขกับชีวิตที่มีอยู่ พอกับสิ่งที่เรามีอยู่ผมว่า ถ้าเลือกสามอย่างเนี้ยเราอยากให้ลูกเป็นแบบที่สามและนี่คือเป้าหมายที่ที่เราวางไว้ในอนาคตครับ
การเลี้ยงดูลูกไม่ได้สำคัญเพียงแค่ที่แนวคิดหรือทฤษฎีที่เขาว่ากันว่าดีที่สุดเท่านั้นนะคะ การเลือกรับปรับใช้ให้สอดคล้องกับแต่ละครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญกว่าค่ะ เพราะว่าแต่ละครอบครัวล้วนมีความแตกต่างกัน ทฤษฎีหรือแนวคิดตามตำราก็เป็นเพียงแค่คู่มือเบิกทางให้เราได้คิดต่อยอดเท่านั้นเองนะคะ ช่วงหน้าน้องๆจากโรงเรียนหมู่บ้านเด็กจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้ชุมชน แต่จะเป็นชุมชนอะไรนั้น พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ